สวัสดีครับ สุขสบายสไตล์ทองด้วงนะครับ วันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับ ที่อากาศดีนะครับ แล้วก็อยู่ในสถานที่ที่สวยงามนะครับ แม้ว่ามันจะ ไกลสักหน่อยแต่ก็น่ามาพอดีมีเรื่องเรื่องนึงนะครับที่ มีหลาย ๆ คนถามคุณทองด้วง เอ๊ะ ชีวิตหลังความตายไปเป็นยังไง แล้วไปยังไง ผมเองก็ ตอบได้ไม่ดีนะหรอกผมยังไม่เคยตายนะครับ แต่ผมคิดว่ามนุษย์ควรสร้างความดี ควรสร้างในเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นผู้ให้ ที่อย่างผมเคยพูดมาเสมอว่าการเป็นผู้ให้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องคาดหวังว่าเราจะได้รับอะไรจากมัน แล้วจะได้รับอะไรกลับมา แต่ว่าเราเป็นผู้ให้ ทีนี้ผู้ให้มันจะดียังไง มันจะออกมาที่แววตาสีหน้าการกระทำ เพราะฉะนั้นที่ตราบใดที่เรามองว่าคนอื่นเนี่ยเขาไม่รู้หรือเขาโง่กว่าเรา เราคงโง่กว่าเขาเยอะนะครับ เขาจะสัมผัสได้ว่าเราเนี่ย เป็นคนดีหรือไม่ดีคิดยังไง จริงใจกับเขาไหมหรือไม่จริงใจนะครับ เขาจะทราบ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยสร้างอะไรคุณงามความดีอะไรไว้กับเขาเลยเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาเองก็คิดได้เหมือนกัน นะครับ แล้วมันจะไม่มีการจดจำการจดจำนั้นเราอย่าคาดหวังว่าสิ่งที่เราทำแล้วเราจะต้องได้ผลลัพธ์จากมันทันทีเลย สิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นครับคุณผู้ชมฟังครับ คุณผู้ชมฟังครับ ผมบอกว่าการละครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ มันมีคนที่คิดแต่ว่าจะเป็นผู้เอา แล้วไม่เคยให้ใคร เขาก็ไม่เคยได้รับอะไรจากใครจนกระทั่งเขาอายุจนมากแล้วหกเจ็ดสิบแล้ว เขาก็ยังแสวงหา คนที่รักคนที่เขาคิดว่าใครจะมาจริงใจกับเขา เพราะฉะนั้น ปลูกมะม่วงได้มะม่วงครับ ถ้าเราไม่เคยสร้างสรรค์อะไรให้ใคร เราไม่ต้องคาดหวังครับว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะกลับมาหาเรา เพราะฉะนั้น ถ้าเราสร้างความดีไว้ ไม่ว่าเราจะอยู่หรือเราจะไป จะมีคนรักและคิดถึง และก็มีคนช่วยเหลือเรา แต่สิ่งเหล่าที่ผมพูดมานี้ เราอย่าคาดหวังว่าเราจะต้องได้นะครับ เราเพียงแค่คิดว่าเราคิดดีทำดี แล้วมันก็จะได้ดีนะครับ ก็รายการสุขสบายสไตล์ทองด้วงนะครับ ก็อยากจะฝากคุณผู้ชมผู้ฟังไว้เก็บความรู้ดีๆแบบนี้ หรืออาจจะเป็นประโยชน์กับใครที่รู้หรือไม่รู้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ รายการสุขสบายสไตล์ทองด้วงฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ